และนี่ก็คือ
ว้าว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 
น่าทานมากนะคะ
อืม
มาทานด้วยกันนะคะ ควันขึ้นเลย วันนี้ไม่ใช้ตังค์สักบาทเลยนะคะ
อืม
กับข้าวที่บ้านแบบมีน้ำพริกนะคะ แล้วก็วันนี้มีหนุ่มน้อยของเรานะคะ ทานด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนุ่มน้อยเราขยำข้าวกับน้ำพริกกันนะคะ น่าทานมาก มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็เผ็ดมากด้วย เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปที่หนุ่มน้อยแล้วนะคะ นี่ อ่ะ ช่วยพี่เขากินข้าวดิ
กินด้วยกันครับกับข้าวสุโขทัยนะครับ
หนุ่มน้อยนะคะ เป็นเมนูที่หนุ่มน้อยชอบนะคะ ชอบทานไหม
อร่อยดีครับ
ข้าวกับน้ำพริกหมูเค็มนะคะ อืม หอมมากอ่ะ นี่ก็เลยหนุ่มของเรานะคะ
สองมือ ผักสองมือ อุ้ย
มีข้าวติดมุมปากค่ะที่รัก
หาไม่เจอ
ยังไม่ออกเลยค่ะ น่าทานมากอ่ะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย